ที่แผนที่ไหลแผนที่ 4 แผนที่ 5 นะครับเห็นว่าจะมีคำสั่งเร่งด่วนในส่วนของชลประทานที่อยากจะวันนี้โอเคขอบคุณมากที่ข้อมูลนี้เข้ามาแต่นี้ถามนิดนึงว่าทางสมมุติว่าจากป่าสักเนี่ยเข้ามาระพีพัฒน์ถูกไหมครับแล้วก็ต้องใส่เข้าคลองกลางคืนนะฮะ แล้วก็หลายฝ่ายที่ท่านผู้ใหญ่ นะหลายๆท่านผู้บัญชาในส่วนของชลประทานนะครับได้ประสานกับทาง
ปีที่แล้ววันเดียวกันนะวันนี้วันเดียวกันแล้วปีที่แล้วก็คือ 1,183 นะก็ถือว่ามากกว่านะครับแล้วก็ที่ปล่อยลงมานะฮะแต่ว่าที่บางไทรนี่ยังเพิ่มขึ้นอยู่ นะครับผมก็เมื่อวานนี้คือน้ำที่บางไทรก็คือ 1,040 เป็นท่านประธานนะฮะก็ผู้เข้าร่วมประชุมนะก็สำหรับของทาง หน่วยงานของชลประทานก็ทางชลประทานปทุมธานีนะแล้วก็ชลประทานรังสิตเหนือแล้วก็รังสิตใต้นะฮะก็
เครื่องสูบน้ำนะคะตรงหน้าพระเทพเขาเรียกประตูน้ำชั่วคราวตรงปากคลองรังสิตนะคะ ก็คือการสูบน้ำเนี่ย
ประตูน้ำนะฮะสร้าง ความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนนะอันนี้ก็เป็นแนวทาง
ก่อนเนี้ยสมัยก่อนตอนที่ผมเป็นดำรงเป็นกำนันอยู่นะครับก็มีให้เกิดเรื่องบ่อยๆที่ได้ยินแต่มันอาจจะไม่ใช่หน้าที่ของผมแต่หน้าที่ของผม
ได้แล้วก็ขอให้ทางป่าสักเนี่ยปล่อยน้ำลดลงหน่อยนะฮะมันถึงได้แก้สถานการณ์ไม่งั้นถ้าเกิดนะยังไม่ประสานงานกันปล่อยน้ำมาตามปกติแบบปีที่แล้วเราก็จบ นะเราจะสลับสับฟังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับสิ่งที่ต้องเรียกประชุมเพราะว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยตื่นตระหนก นะครับตื่นตระหนกเพราะอะไรเพราะเขายังหวาดผวาจากต้องเรียนนี้ว่า ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านณรงค์ศักดิ์เนี่ยท่านไม่ได้มีหนังสือปภ.เนี่ยเตือนมาแล้ว2ฉบับนะครับเตือนหนึ่งเรื่องอุทกภัยเกี่ยวกับมรสุมบ้างอะไรบ้างพวกนี้ตั้งวันที่25แต่27เนี่ยเนื่องจากปริมาณน้ำสูง นะปริมาณน้ำเนี่ยซึ่งไหลผ่าน เขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็มาไหลผ่านคือตรงบางไทรนะปริมาณน้ำเท่าไหร่ แล้วก็ยิ่งเมื่อวานนี้ที่มีข่าวว่า อยุธยาเริ่มท่วมทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเริ่มตื่นตระหนกแต่เมื่อวานนี้วันนี้28วันนี้ผมเลยเนื่องจากแม้ได้เป็นวันหยุดก็ตาม ก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเน้น ท่านนายกอบต.ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมด นะครับกับสจ.ทั้งหมด นะครับมาแล้วก็ต้องขอบคุณท่านผอ.ชลประทานที่11ท่านชุตินันท์นะครับซึ่งวันนี้ ท่านได้จัดทีมงานมาแล้วก็ทั้งรังสิตเหนือ รังสิตใต้นะครับแล้วก็ทางพญาบรรลือ นะครับเอามาร่วมประชุมด้วยแล้วตัวท่านก็มาด้วยตัวเอง มารับฟังด้วยตัวเองปัญหาเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เอามาพูดคุยกันก่อน เพราะว่าเมื่ออยุธยาท่วมเนี่ยพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีเนี่ยตื่นตระหนกมากตอนนี้ว่าเอ๊ะ ปทุมมันจะเกิดเหตุการณ์แบบปี 54 ไหม เราพร้อมจะเอา barrier ไปเสริมนะกระสอบทรายไปอัดอย่างเงี้ยเราพร้อมหมดเนี่ย
ตรงนี้ท่านได้เตรียมเบอร์โทร แจ้งเหตุด่วนไว้แล้ว
มีครับมีเบอร์มีเราตั้งออกมาปภ.แล้วก็มีเบอร์แจ้งเหตุฉุกเฉินนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สามารถแจ้งเข้ามาได้เบอร์ที่เราติดต่อไว้นะฮะโดยสายตรงเราใช้มีเจ้าที่รับตลอดเวลา นะแล้วก็ตอนนี้ที่จะพัฒนาไปคือ ตอนนี้เราตั้งกลุ่มให้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาระหว่างรังสิตเหนือกับอบต.กับสจ.รังสิตใต้กับอบต.กับสจ.พื้นที่ไหนวิกฤตนะครับแล้วก็ปภ.ของเรา นะครับพร้อมที่จะลงไปแก้ปัญหาได้ทันที
ท่านครับตรงนี้กรณีที่ท่านได้เป็น แก้ไขปัญหาน้ำของลุ่มแม่น้ำ ป่าสัก
บางปะกง
บางปะกงตรงนี้ท่าน
ครับ
จะมีการประสานงานกับจังหวัดอื่นๆเพื่อให้ มันโฟลกันยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้บางปะกงเนี่ยมันก็เชื่อมกันอยู่แล้วจากสูบไปทางแม่พอสมมุติรังสิตเนี่ยวิกฤตเนี่ยเราต้องสูบน้ำออกจาก คลองรังสิตประยูรศักดิ์นอกจากเจ้าพระยาแล้วก็ต้องสูบไปออกขึ้นด้านตะวันออกเพื่อออก ไปทางแม่น้ำนครนายกแม่น้ำนครนายกก็ต้องสูบต่อผันน้ำออกไปลงบางปะกงอันนี้เราถึงกันอยู่แล้วผมได้เป็นตัวเชื่อม แล้วก็ประสานระหว่างคณะกรรมการลุ่มน้ำบางปะกงลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมด นะครับเพื่อให้ประตูน้ำทางโน้นปล่อยมาทางนี้รับเพื่อให้เป็นท่อจนออกปากอ่าว นะครับอันนี้คือต้องการประสานงานต้องเร็วและต้องได้ผล